น้ำลายหก ประทับใจแน่ๆเพราะอะไรรู้ไหม
หนูก็ระบายหก
น้ำซุปของร้านนี้นะคะ เขาเคี่ยวอย่างเข้มข้น สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นน้ำซุปต้องหอมแน่นอน มีทั้งซุปปลา ซุปหมู ซุปของที่ร้าน มีความพิถีพิถัน
อร่อยจังเลย
มา กๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบ
อร่อยจังเลย
เป็นอาหารทะเลนะคะ ก็จะสั่งเป็นซุปที่มีกลิ่นทะเล
อร่อยจัง
จุดเด่นของเขาอีกก็คือเส้นเขาเหนียวนุ่มหนึบเขามาเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีราเมงสองแบบก็คือเป็นราเมงทั่วไปที่เราสั่งเนาะเป็นชามเลย
ของพ่อ
พร้อมน้ำอยู่ในชามกับอีกแบบก็คือ
ของหนูมันอร่อยอ่ะ
เป็นแยกซุป แยกเส้น แล้วเราก็
ของพ่อเย็นมาก
เส้นมาจุ่มทานเองนะคะ จะได้ feel อีกแบบหนึ่งจะได้รสชาติ texture ของเส้นอีกแบบหนึ่งแล้วก็น้ำซุปก็จะร้อนตลอดเวลา เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเป็นแยกซุป
หนูมันอร่อยอ่ะ
แยกเส้น ทุกคนจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง แล้วแบบไหนอร่อยอ่ะ
ปะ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 